อาจารย์ไอ้ยะ อาจารย์ อาจารย์ เอ เออ อืม อืม อัพเป็นเมื่อเช้า ใบบัว ใบบัว อาน้องใบบัว อาจารย์เอ อืม นี่เป็นยัง ฮะอีหลาเป็นยัง เด็กอมมือ มันนี่เอ้ยตัดขาแล้วเขาเท่เลย มานี้มานี้มานี้ตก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  อืมมานี้มานี้ งงครับกำลังมองนิ้ว อย่าเป็นยังไง ฮะ มัวนะพึ่ง ตาเพิ่งไงแท้ คือตาคือแท้ ตกเลยล่ะ ไม่ได้ตกไม่ได้ตก เออ หืม หืม เฮ็ดคืออีหลามแพง เฮ็ดคือแท้ หลาเฮ็ดคือแท้ มันคือมีแสงว่ะ หืม หืมใจจ๋าจ๋า แสงหรอก ตกเด้อตกเด้อ พี่เขาเป็นยังไง สร้างดูสร้างปะ มึงสร้างปะ หาอยู่ปะ อะไร เอาอะไร พี่ใส่ไปแล้ว เยอะเยอะ เอ้ยเอ้ย บายบาย อย่าอย่าไม่ตกมันตกตกตก มานี่นี่ เอ้ยวันนี้วันนี้ ห้ามสนใจมือครับ บาแล้ว เฮ้ยพี่พี่ตัวห้องไอ้หนัง พี่เขากำลังงอแงครับเพิ่งตื่นแล้ว พี่ตัวไปหนัง เขากำลังงอแงครับตื่นเช้ามาบัวบัว อารมณ์ไม่ค่อยดี ใครไปซูนหรือใครไปเรียกชื่อเขาจะร้องเลยเอออันนี้ห้องวันนี้อันนี้ห้องวะเออ เออ อันนี้บ่ห้องอันนี้ เออ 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 เอออืม เออ เอออะไรก็มีดังนะ พี่สาว มันเสียเสียเงินเซิร์ฟดังสาว เฮ้ย น้ำมูกไหลขออภัยด้วยนะครับ ตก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  ตกอีสานตกดิ ตก หามาดิหามาดิเอ้ย เอ็ม นี่ เฮ้ย อาจารย์ไอ้ยะ เฮ้ย อาจารย์ เอียง เออ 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 เฮ้ยอีตัวมา อาบูบู เอียง เป็นเอียง ฮะอีหลายเป็นเอียง หานอน อืม เป็นยังไง ฟ้าย่างไป สิไปใส่เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว อีฟื้นไปละฟื้นไปละ จักดิไปใส่ อีหยังไปหยัง อีหลาไปหยัง ฮะอีหลาไปหยัง อาเจ๊ อาเจ๊ เป็นไหน เป็นไหน ไอ้แบะ เห็นด่าไหมไอ้แบะ อืมมานี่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  มานี่ดูพี่ อืออือนี่เสียงแม่อือ เอาละหันมานี่แล้วอ้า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 ว ใบบัว ใบบัว ใบบัวอยู่พี่ใบบัว ไอพี่ ผู้ใดมา เฮ้ยมาเลย อายเสียงว่าเนาะ กินนมไหม กินเสร็จมันก็ได้กินบ่ลูกพี่เออกินทันแหละ อ่าตื้อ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  ปิ้ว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  ไอ้บัว เชะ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  งงงงอะดิ อ่ะกินนมไป
โอ้โห ต่อคิวถ่ายคลิปเลยเหรอ
ว่างอ่ะ ว่างอ่ะ ใครมา อ่าไปมาบอกกินนม คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์และ subscribe ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับสวัสดีครับ